สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับผมวันนี้พี่แว่นมีคีย์บอร์ดจาก SteelSeries นะผมนั่นก็คือ SteelSeries APEX Gaming Keyboard ตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวแพงแล้วกัน มันจะมีตัวถูกนั่นคือ Apex Raw นะครับผมซึ่งรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้ว Apex Raw ก็ Layout ก็จะประมาณนี้หมดเลยเนาะทำได้ทุกอย่างเหมือนกันแหละแต่ไม่มีสีนะครับผมส่วนตัวนี้เป็นตัวแพงฮะสามารถ พูดถึงเรื่องสีเลยแล้วกันไหนๆก็พูดละสามารถ ตั้งค่าสีได้ห้าโซนฮะหนึ่ง สอง สาม อ่าไหนวะเนี่ยอ่าข้างบนสูตรสี่แล้วก็ห้าตรง numpad แถวนี้นะฮะแล้วโซนละสิบหกล้านสีรวมๆกันนี่เขาเลยให้ให้ว่าเป็นหนึ่ง trillion color trillion เนี่ยล้านล้านนะครับผมหนึ่งล้านล้านสีซึ่งเอาที่จริงก็ใช้แค่ห้าสีนี่ <laughs> ก็เยอะครับเยอะเยอะปรับได้เยอะจริงเจ้าตัวเนี้ยได้สมญานามว่า ทางซีรีส์เขาบอกมาว่า เป็นคีย์บอร์ดที่ส่งข้อมูลได้เร็วที่สุดในโลกนะผมจากการที่เช็คแล้วก็สามารถส่งได้ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะผมแล้วก็ปรับได้ด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ห้าร้อย อะไรประมาณนี้เดี๋ยวดูในไอ้ซอฟต์แวร์อีกทีนะครับ กล่องก็หน้าตา ประมาณนี้สวยงาม โอเค มาดู เจ้าตัว Apex กันบ้าง หน้าตาเขาก็ค่อนข้าง มามาเต็มในมุมแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ ที เอส อะไรอย่างเงี้ยแนวนี้นะครับผม ส่วนชาว เอฟ พี เอส ถ้าใครชอบชอบใช้มาโครเยอะก็ไม่มีปัญหานะฮะเดี๋ยวแว่นอธิบายทีละส่วน body นะฮะตรงที่ไอ้วางข้อมือนี่มันถอดไม่ได้เลยนะมันมันมามันมาอย่างนี้หมดเลยนะครับผมตรง body อ่าคีย์ล็อตซูมหน่อย ก็จะเป็น อ่าพลาสติกแบบสักๆหน่อย เนี่ยฟังเสียงเนาะ นี่ฮะ ตรงขอบขอบเลยนะครับ ไล่มาไล่มา ตรงนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี น่าจะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะฮะหับนะฮะมีอยู่ให้สองตัว ครับผมก็เสียบพวกทำได้อะไรพวกนี้ขำๆนะ ถ้าเสียบหนักๆก็คงไม่ไหวเพราะว่าคงไม่มีไฟเลี้ยงมากพอนะครับผมพวกทำได้คงหายห่วง ข้างหลังก็ ไม่มีที่ปรับ เอ๊ะปรับได้ปะเนี่ย
ใช่ครับเขาใช้เปลี่ยนเอาในกล่อง
ต้องเปลี่ยนเอาใช่ในกล่องมีเป็นมันจะมันจะสูงกว่านี้ใช่ไหมครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานถ้าใครต้องการที่ถนัดวางคีย์บอร์ดแบบให้มันแบบ
ในกล่องมี
มันเอนขึ้นมาหน่อยให้มันสูงหน่อยก็มีแพ็กเกจอ่ามีอยู่ข้างในให้เปลี่ยน ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันก็จะเป็นอ่าไอ้ปุ่ม L เนี่ยปุ่ม L เนี่ยมันก็เหมือนโปรไฟล์นะผมสามารถปรับได้สีฮะ นี่พอพี่แว่นเปลี่ยนมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับ ปรับได้สี่โปรไฟล์ อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่ม macro อีกนะครับผม อันนี้ก็จะมีอยู่ให้อยู่สิบปุ่มนะครับ แถวบนก็จะเป็น macro อีก สิบสอง ปุ่ม นี่ อันนี้ อันนี้พูดถึงปุ่มที่มันจะไม่เหมือนหน้าตาไม่เหมือนที่เราเห็นในคีย์บอร์ดปกตินะฮะ ก็จะมีดังนี้แหละครับผม macro แถวนี้ macro แถวบน แล้วทั้งหมดนี่ก็หน้าตาก็เหมือนกัน เหมือนกับคีย์บอร์ดปกติ แต่ที่สำคัญนะครับผม ที่สำคัญทุกปุ่มเนี่ยสามารถปรับ macro ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม macro ก็ดี แล้วหรือว่าจะเป็นปุ่ม คิว ดับเบิลยู อี อาร์ อะไรพวกนี้ปรับได้หมด อยู่ที่ว่าเราจะเลือกว่าจะเอาปุ่มนั้นเป็นอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูหน้าตา Software Engine กัน ว่าไอไอตัวซอฟต์แวร์ที่จะมา control เจ้าตัว Apex ตัวเนี้ยมันหน้าตามันล้ำขนาดไหน หรือว่ามันใช้งานง่ายยังไงไปดูกันครับ หน้าตาของเจ้าตัว Software Engine นะฮะ ที่ใช้ Control Apex นะครับผม ก็จะมีแท็บข้างบนนี่นะฮะ นี่ Button Color Setting Property แล้วก็ Statics นะฮะ Button นี่สำคัญเลยสำหรับ Apex ไอ้นี่ครับผม ไอ้ปุ่ม L นี่ไม่ใช่นะ ที่เมาส์ชี้นี่เป็นเป็น Profile นะผมเจ้าตัวปุ่มต่างๆเนี่ยฮะ ปุ่ม M ปุ่ม Escape ก็ยังสามารถปรับ macro key ได้หมดเลยนะครับผมนี่ นี่ฮะ Action มีให้เลือกหมดฮะ เป็น Launch Launch Application เป็น Text Macro หรือว่าจะปิดปุ่มไปเลยก็ได้ครับ Disable Key นะครับผม อันนี้ก็ปรับแล้วแต่ความสามารถแล้วก็แล้วแต่ความต้องการเลยนะผมยืดหยุ่นมาก ถัดมาเป็น Color นะผม Color ก็ก็จะเป็นเหมือนเหมือน Profile นะครับผมก็จะมีอยู่นี่ฮะสี่ Profile แล้วแล้วแต่ละอันนะฮะ สมมติ Layer หนึ่งเนี่ย สีอะไรก็เลือกเอา นี่ฮะ ตรงนี้แถบนี้เลือกเอา ตรงแป้นพิมพ์หลักก็เลือกเอานะครับผมประมาณนี้ Setting นี่ก็จะมีแค่ polling rate ฮะ ก็จะมี หนึ่งพัน สูงสุด ห้าร้อย สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Keyboard Layout ก็มีให้หลายประเทศฮะ มีประเทศไทยด้วยนะผมก็เวลาเวลาเลือกสมมติเลือกไทยไปไหนแล้ววะ Thailand นะฮะผม Thailand มันก็เอาลืม save นะฮะ ลืม save ไปไหนแล้ววะข้างล่างนะครับผม ปาก Layout ก็จะเปลี่ยนเห็นป่ะฮะ ก็จะมีปุ่มไทยผมโผล่ขึ้นมานะฮะ ก็เอาไว้ดูได้ครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่ามีไปทำไมเหมือนกันนะฮะ เอาน่าจะเอาไว้ดูในซอฟต์แวร์นี่แหละ Property นี่ก็จะเป็นโปรไฟล์พวก browse พวกโปรไฟล์เวลาเราเซฟมาจากเครื่องอื่น หรือว่าขอใช้ของโปรไฟล์ของชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะ สุดท้ายครับผม Statistic ก็จะเป็นพวกเก็บ stat ต่างๆนะฮะ ก็นั่นแหละเอาไว้ดูเล่นนะครับผมว่าเรากดปุ่มอะไรมากน้อยขนาดไหนนะนี่เป็นคร่าวๆเกี่ยวกับ Software Engine ของเจ้าตัว SteelSeries Apex มาเช็ค Ghosting Keyboard กันนะครับผม เจ้าตัว SteelSeries APEX เนี่ย เชื่อมต่อด้วย ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ด้วยสเปคของ ยู เอส บี แล้วนะ น่าจะได้ หก ปุ่มนะ นี่พี่แว่นเดา อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก นี่ฮะ หก ปุ่ม หมดละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ผสมกับ numpad นะฮะ arrow key บ้าง ห้า หก อ่า ไอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ หก ปุ่มครับ ไม่ว่าจะกดท่าไหน นอนกดนั่งกด ตะแคง นะฮะอะไรเงี้ยก็ได้ หก ปุ่มนะครับผม ชัดเจน ได้ดูซอฟต์แวร์กับการ test ghosting กันไปแล้ว พี่แว่นคิดว่า ghosting ไม่ไม่น่าจะใช่จุดขายของเจ้าตัว Apex ในซีรีส์ Apex นะผม จุดขายของเจ้าตัว Apex น่าจะเป็นการที่มัน ความรู้สึก smooth เวลาพิมพ์นะครับผม อันนี้ คีรอสเขาก็เสริมมานะผมเสริมมาหลังไมค์เลยว่าเวลาพิมพ์เนี่ยด้วยด้วยสรีระของแป้นที่มันเป็นแป้นที่ ไม่บะไม่ไม่เตี้ยแล้วก็ไม่สูงมันกลางๆนะครับผมด้วยสรีระของเขาและการส่งข้อมูลข้อมูลที่ค่อนข้างเร็วทำให้เวลาพิมพ์ประโยคที่คล้ายๆกัน ประโยคที่เหมือนกันระหว่างเจ้าตัว Apex กับเจ้าตัว Mechanical ที่เป็นปุ่มสูงเนี่ยเจ้าตัวนี้จะพิมพ์ได้ไวกว่า อันนี้คือความรู้สึกล้วนๆนะฮะที่เอามาแชร์กันนะครับผม แล้วอีกอีกปุ่มหนึ่งตรงแถวนี้พี่แว่นลืมบอกไป <laughs> เมื่อกี้อธิบายตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นพวก Multimedia Key อ่า Multimedia Keys นะครับผมเอ่อเพิ่มลดแสงเพิ่มลดเสียงเนี่ยปุ่มเดียวกันฮะ Mute Forward Backward แล้วก็ Play Pause นะครับผม โอเค ก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ น่าสนใจสำหรับสาวก สาวก อ่า เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อาร์ ที เอส หรือว่าชาว เอฟ พี เอส ที่ชอบใช้มาโคร บางคนอาจจะใช้มาโครในการทำงาน พี่แว่นเห็นหลายคนนะฮะ เพราะว่าเปิดเปิดปุ่มนั้นทำ shortcut นั้น Ctrl X Ctrl C ใช้มาโครจนคล่องอันนี้ก็ก็เคยเห็น ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ค่อนข้างอ่ะ ยืดหยุ่นในการปรับมาโครแล้วกัน เพราะว่าแม่งปรับได้ทุกปุ่มอ่ะ <laughs> คือก็ได้เยอะโคตรๆแล้วครับผม โอเค วันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนเนาะ ท้ายสุดทาง SteelSeries ก็ฝากบอกว่า SteelSeries อุปกรณ์สำหรับนักเล่นเกมมืออาชีพ เพราะชัยชนะกำลังรอคุณอยู่นักเล่นเกมทั่วโลกใช้แล้วและคุณล่ะใช้แล้วหรือยังครับผม วันนี้พี่แว่นลาไปแล้วจริงๆ สวัสดีครับ
ให้เธอ ด้วยกันเพียงเราสองกอดกันจนลืมหนาวมองดูท้องฟ้าสีครามด้วยกันก็พอ โอ้ จะพาเธอไปข้ามผ่านวันเวลาที่แสนประทับใจ จุดไฟในใจให้ตื่นตื่นขึ้นมา โอ้ จะบอกรักเธอ ข้างฉันคือเธอ เท่านี้ก็สุขใจ ไปไหนฉันมีเธอเคียงข้าง